สวัสดีครับผมสัน.บางคลานนะครับก็รายงานตัวเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ นะครับมีพระที่ผมอยากจะนะครับมาให้ดูกันนะครับนะมาให้ดูมาให้ชมนะครับบางองค์ผมไม่ได้เปิด ก็ไม่ <coughs> องค์ ที่ผมไม่ได้เปิดก็มีองค์นี้ครับไม่ได้ขาย นะครับนะ ที่ใช้อยู่นะครับองค์นี้ก็ไม่ได้ขาย เป็นปลาตกทอดนะครับนะ ก็ไม่ได้ขาย แต่ถ้าให้มาสักสามล้านก็ขาย นะครับ อันนี้ก็ใช้อยู่นะครับเป็นจอบ นะครับ จอบเล็ก จอบเล็ก แข้งติด ประมาณนี้อันนี้ซื้อคืนมา ซื้อคืนขายไปแล้วนอนไม่หลับนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยเจอนะครับแต่นะครับไม่ค่อยเจอพิมพ์นี้เจอน้อย อาจจะเจอเยอะแต่โอ้ตัวเล่นมันเยอะ ครับเนื้อไม่ใช่นะครับ อ่าซื้อคืนมานี่ซื้อคืนมา ขายไปหลายหมื่นอยู่ครับซื้อคืนมา ก็ไว้ใช้นะครับนะ จริงผู้สุขผมมีหลายองค์นะครับ ไปชมกันนะครับ เป็นคลิปอธิบายสั้นๆนะครับนะให้ดูเนื้อหาสาระของพระนะครับ ใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ติดรางวัลสององค์นะครับล่าสุด อ่าที่ติดรางวัล อันนี้เป็นพิมพ์ พิมพ์ชายเดียวต้องเรียกอย่างนั้นนะ หลวงพ่อเงินเนี่ย พิมพ์นี้จะมีสองชาย ครับดูตรงไหนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะครับ เดี๋ยวต้องหาไม้ก่อน อ่า นี่เดี๋ยวครับ ให้ดูเกล็ดกระดี่ครับ เกล็ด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 นะครับนะ ดูตรงนี้ครับ เนี่ยตรงเนี้ย ถ้ามีชาย ขีดลงมาอย่างเงี้ย นะครับตัดลงมาอย่างเงี้ยเขาเรียกสองชายแต่ถ้าไม่มีชายจึ๊ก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 เป็นริ้วจีวรเงี้ยเขาเรียกชายเดียวนะครับ นะครับแตกต่างกันตรงไหนก็ตรงนี้ชายเดียวนะครับแล้วก็แตกต่างเกี่ยวกับ พวกเม็ดไข่ปลานะครับนะ ด้านนี้ คือมันจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ นะครับ อันนี้สวยวิ้งผมบอกเลยว่าพระสวยมาก นะครับพระองค์นี้สวยมากนะครับ ผมให้ชมนะครับนะ องค์นี้ผมเปิดหลายตังค์ต้องบอกก่อนนะครับ ผมเปิดหลายตังค์นะครับนะ พระสวยมาก ครับ นี่ดูครับเนื้อ เป็นเกล็ดกระดีครับเกล็ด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  นะครับเนี่ยพระแท้ เนี่ย เม็ดไข่ปลาจะไม่เต่งเหมือนกับพิมพ์ พิมพ์ บี นะครับถ้าเป็นพิมพ์มันจะมีพิมพ์หนึ่งชายสองชาย พิมพ์สองชายจะเต่งกว่านะครับนะ จะเต่งกว่า อ่าต้องอธิบายอย่างนี้ดีกว่า ครับ <coughs> นะครับ ประมาณนี้ครับเอามาโชว์ให้ชมกัน นะครับนะ เดี๋ยวล่าสักสิบยี่สิบสักสิบรางวัล นะครับ นี่จะตามมานานแล้ว ตามซื้อเขาหลายหลายครั้งนะครับองค์นี้ ก็จะได้นะครับ จอบอันนี้มาดูพิมพ์นิยมนะครับ มีวันก่อนยังให้ดูไปแล้วนะครับแต่ไลฟ์ไม่เต็มตัว นะครับนะนี่พิมพ์นิยม นิยม A นะครับนี่หางกระรอกหรือตาพระอินทร์ที่เรียกกันนะครับดูครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ดูครับต้องมีนะครับบางองค์ไม่ติดติดน้อยติดมาก แต่ถ้าติดอย่างนี้มันดูพาไม่พาดูง่าย อันนี้ผมบอกก่อนนะ เนี่ยครับ นี่สัดส่วนนะครับดูสัดส่วนเนื้อเกินใต้รังแร้ อ่านี่คือผมอยากให้ดูนะครับ ครับดูเนื้อดูโลหะ นะครับหน้า นี่ครับนี่ ตรงนี้ต้องมีครับถ้าพิมพ์ A นะ ถ้าติดติดติดดีๆจะมีครับอันนี้คือบ้านช่างหล่ออันนี้คือพิมพ์บ้านช่างหล่อ ต้องบอกก่อนนะอย่างเงี้ยคือพิมพ์บ้านช่างหล่อ ที่เล่นสากลและเล่นแพง <coughs> อ่าผมบอกก่อนนะครับ มีนี่ครับดูหูใบหู ครับใบหูนะครับ หูตา ปาก ครับพระจะไม่ใหญ่มากนะครับพระถ้าบ้านช่างหล่อเนี่ยองค์จะไม่ใหญ่มาก นะครับจะพอดีพอดีนะครับ จะพอดีพอดี นะครับดูครับ องค์นี้นะครับถ้าใครอยากได้นะครับ ผมเอาเลขสวยๆนะครับ เก้าแสนบาท นะครับอ่า แต่พามาเล่นหลายล้านแล้วนะครับนะ เก้าแสนบาทนะครับการันตีแท้ให้ นะครับนะ ขายเมื่อขายคืนได้เมื่อไหร่ขายคืนได้เลย องค์นี้ครับรับการความพอใจสิบวัน นะครับคืนเงินเต็มถ้าเอาไปแล้วไม่พอใจก็อยู่ไปเบื่อเบื่อก็เซิร์ฟซื้อคืน ครึ่งราคา สี่แสนห้าหมื่น นะครับองค์นี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับเอา เก้าแสน นะครับ เก้าแสน นะครับนี่ ดูริ้วจีวรครับการแกะแม่พิมพ์ นะนี่ พระสภาพใช้นะครับ สภาพพระผมไม่ได้ไปแห่ที่ไหนนะผมแท้ผมคนเดียวนะครับ เมื่อนะครับแท้ผมคนเดียว อ่า เออพระอย่างนี้ ดู ดูผมไม่อยากอธิบายอะไรมากมายนะครับนะ เออผมออกบัตรให้ท่านเลยโดยสันบางคลานนะครับต้องบอกก่อนนะครับ อ่านี่ ท่านดูเปิดกลางหนังสือออกมาเลยครับ นี่ครับ เล่นพระนะครับต้องบอกอย่าใช้หูเล่น แน่ ท่านดูว่าคนเป็นจริงหรือไม่จริงแค่นั้นเนี่ยพอแล้วครับ นะเออ เพราะผมขายตั้งแต่หลักพันนะครับ อ่าผมไม่ไปทำบุญให้หลวงพ่อไม่รู้เท่าไหร่ ครับขายได้ก็ไปทำบุญให้กับหลวงพ่อนะครับนะ นะนะครับผม เนี่ย เพราะหลวงพ่อช่วยผมนะครับด้วยบารมีหลวงพ่อครับ นะช่วยผม รอดตายก็หลวงพ่อนะครับนะ ตอนที่เป็นโควิดนะครับก็จะตายไม่ตายแหละ หลวงพ่อก็ช่วยนะครับ ไม่มีตังค์หลวงพ่อก็ช่วย นะครับ ผมกล้าการันตีกล้าบอกนะครับดูจมูกดูตาครับ ครับ เนี่ยครับ ดูครับ โลหะดูฐาน นะครับผมต้องบอกกันดูจมูก นะครับพระใช้เป็นอย่างนี้ครับ นะครับเนี่ย ไม่ได้มีองค์เดียวครับผมมีเยอะไม่ได้มีแค่นี้ครับ มีหลายๆองค์ครับเดี๋ยวผม จะทำหนังสืออยู่ครับตอนนี้ผมก็ยุ่งๆหลายเรื่องครับ ไหนจะขายหมูนะครับนะวิ่งแบวหมูมั่งอะไรมั่งครับ นะบางทีไม่ค่อยมีเวลา นะครับก็ยุ่งๆนะครับนี่วันนี้ก็ ทั้งวันเลยขับรถแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ ต้องไปเอาของเอาอะไรนะครับก็ยังไม่ได้ส่งพายลูกค้า นะครับก็ต้องขออภัยด้วย <coughs> อ่านะครับนะ เอามาให้ชมกัน นะครับหน้าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับนะนี่ เขาเรียกพิมพ์บ้านช่างหล่อโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้บ้านช่างหล่อนะครับนะ องค์นี้อ่าผมให้ดู องค์นี้องค์ที่ผมรักนะครับเป็นพิมพ์ พิมพ์ B พิมพ์ B นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ นะครับพิมพ์พิมพ์ A เหมือนกันนี่แหละครับเป็น หล่อช่างชาวบ้านนะครับนะเป็นพิมพ์นิยม นะครับ นี่ วิธีหล่อวัดนะครับ นะครับดูขี้ตานะครับในขี้มีมีขี้ตาด้วยนะครับนะ นะครับอันนี้ ประวัติพระองค์นี้แลกแลกรถกันมานะครับนะ ต้องบอกก่อนนะครับนะแลกรถเบนซ์ด้วยซ้ำ สมัยก่อนนะครับนะ องค์นี้เป็นองค์ที่ผมรักมาก นะครับ ไม่ค่อยได้เอามาออกมาโชว์เท่าไหร่นะครับองค์นี้ ครับ ครับ ก็เป็นพระเก็บนะครับ เป็นพระเก็บนะครับ มีคนมาถามหลายคนนะครับเคยออกไปโชว์ครั้งหนึ่ง ก็เฉยๆนะครับนะ ไม่ใช่ไม่ขายขายครับแต่ราคาต้องโดน ต้องราคาต้องต้องโดนจริงๆองค์นี้นะคะ โอเคนะครับ ก็มีพระดีๆมาให้ชมกันก็ประมาณนี้ นะครับนะนะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม นะที่ติดตามและรับชมนะครับนะผิดพลาดพลั้งไปผมขออภัยด้วยนะครับนะผมอาจจะพูดจาไม่ดีหรือพูดตรงไปตรงมานะครับต้องขออภัยท่านที่ส่งพระมาให้ผมนะครับถ้าผมไม่ชอบผมจะไม่ทักไปนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ นะดูแท้เก๊ต้องมาดูตัวจริง นะครับเราจะไม่วิจารณ์พระใครทั้งสิ้น ต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ